โอ้โห พี่น้องดูฮะแกงเห็ดฮะ เป็นแกงเห็ดระโงกแล้วก็มีเห็ดผึ้งด้วย อือหือดูฮะฝีมือป้าจ่อยฮะพี่ป้าจ่อยไปหาเองนะ ก็น้าเล็กก็มีหน้าที่ กินว่างั้นเถอะ โอ้โหน่ากินเลยมากินด้วยกันฮะ เอามาพี่น้อง กินแกงเห็ดกับน้าเล็กฮะ สำหรับปีนี้ถือว่า เป็น ถ้วยแรกนะของน้าเล็กที่จะได้กิน แกงเห็ดนะ เห็ดระโงก เนี่ยกินนะเดี๋ยวซดน้ำร้อนๆนะ อื้อหือชื่นใจหอมกลิ่นแบบ ไผ่ตู่หรือว่าใบแมงลักหอมมาก
นัดคิวกับตันแล้ว
นี่แหละ วิถีบ้านๆของพวกเรา คือคนที่ไม่เคยได้กินก็จะไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าคนที่เคยกินตั้งแต่เด็กๆโตมาแล้วได้กิน แบบเนี้ย มันจะมีความสุขนะทำให้คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะคิดถึงครอบครัวนะ หรือว่าชีวิตที่อยู่ ที่บ้านนะเนี่ยมันจะฟินตรงเนี้ย
โอนได้ไหมโอนให้น้องไหมสักพันสองพัน
อย่าเว้าหลายไอ้เจ็บใจ
สู้แล้วคืออย่างเสีย
อร่อยฮะอร่อย
นี่ตุ่มตุ่มนี่
เนี่ยอยากกินแบบซดน้ำร้อนๆเนี่ย อือหือ
อีหมวยอีหมวย
แซ่บหลายแซ่บหลาย ตัวนี้เป็นเห็ดเห็ดน้ำหมากอืม เป็นแกงเห็ดรวม อันนี้เห็ดน้ำหมาก คือเห็ดแต่ละชนิดมันก็จะมี แบบว่า
สอย่อ
กลิ่นเฉพาะของมัน
ไปดูแน่นหมดมือ
นะ รสชาติเฉพาะของมัน
กินข้าวก็แสบอยู่
เห็ดระโงกก็จะมีกลิ่นของเห็ดระโงกอีกแบบหนึ่ง
สั่นเขาว่าเข้าใจ
เดี๋ยวดูเห็ดผึ้งนะ
คือเมา สุดๆที่ผมไปเลย
นี่นี่ อันนี้เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่า
ผมยังว่า
สดนะ
ยี่สิบปี กูจากว่าเราจะบอกอย่างนี้ กูเลยเขาคือว่าเรามีหนึ่งผักบุ้งสองไอ้ไข่มดแดง สามจักรจันทร์
นึบนึบอืมอร่อยฮะอร่อย
ชีวิตเรา
ใส่อะไรใส่ฟักทองด้วย อื ชื่นใจให้ชื่นใจ นี่แหละ วิถีของ พวกเรานะ วันนี้ก็ พามากิน แกง เห็ด ระโงกถ้วยแรกนะแล้วก็ ถือว่าเป็นถ้วยแรกแห่งปีของน้าเล็กนะ ก็ อร่อยฮะชื่นใจเลย นะก็เอามาฝากกันนะ ใครที่ได้กิน ก็ ลองคอมเมนต์มาดูว่าเป็นยังไงอร่อยแล้วมีความสุขไหม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ